ตัดภาพมาที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาอีกครั้งแต่รอบนี้ไม่ใช่เทพีเสรีภาพ เป็นยอดตึกของ Empire State
憎き竜の忍者、
ไหนวะ
ここにはおらんか。
ไอ้ดราก้อนนินจาคนนั้น ไม่เห็นมาเลย ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมาอยู่แล้ว อันนี้ใครเนี่ย นี่ไม่ใช่ริว อุ้ย แม่สาวค้อนปอน เป็นอาวุธที่ชอบมากด้วย
キリがないわよね。まったく。竜が街に凍っていくとも思えない。
อย่ามาสู้แบบนี้เลย ริวน่ะ
地表にこうして
ไม่คิดจะทิ้งปีศาจไว้แบบนี้หรอก
地底から湧き出てくるようね。
เดี๋ยวก็มุดออกมาจากดินอยู่ดี คงต้องเป็นหน้าที่ของฉันแล้วสินะที่ต้องมาเคลียร์ อ๋อ
今のは、それにこの感じ。
ก็คือเราย้อนกลับมานิวยอร์กแต่รอบนี้ไม่ใช่ริว ปะ เสียง เดี๋ยวลืมดูไปเลยว่าตรงนี้มีของไหมที่นี่คือเราเคยมาแล้วจำได้ละ ไอ้พวกปีศาจนี่มันเยอะจริงๆเลย โอ้ยมีปืนด้วย โคตรเท่ เฮ้ยหลบ อย่าโดนอย่าโดน โอเคหมดนะ อาวุธคืออะไรปืน โอเคมีแค่ปืน ไปกัน ทางที่ต้องไปต่อคือทางนี้ เราคงไม่ต้องแวะถ้าไม่มีทางลับอะนะ เสียง อ๋อยิงเป็นปืนได้เลย ระวังโดนจับ ฮุบ ปิดฉากค้อนปอนอุ้ยสุดยอด โดดออกโดดออกโอเค ค้อนปอนเหมือนเดิมนั่นแหละ เฮ้ย อุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อุ้ยคาถาเลยเนี่ย อ๋อเป็นหนาม ปิดฉากเหมือนกันตัด เรียบร้อยไป ทางไหนวะ ทางนี้คือทางที่ถูกต้อง ขวาไม่มีอะไร ขอเช็คข้างหน้า นี่คือทางที่ริวผ่านมานี่หว่า จะว่าไปแถวนี้มันคล้ายๆ <laughs> สไปเดอร์แมนเลยนะอยู่นิวยอร์กเหมือนกันอีก เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีใครวิ่งตามมาอ๋อไม่มี คิดไปเองคิดไปเอง ข้างหน้านี้มีแน่นอน ยิงเข้าบ้างวะเนี่ย โอ๊ย อ๋อหลบหลบหลบ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เวลาหลบเป็นการโดดข้ามหัวมันเลย เอาหมดแล้วโอเคค้อนแรงมาก สุดยอด พลังค้อนของเธอนี่ช่างสุดยอดแข็งแกร่ง ที่นี่ก็เคยมาแล้วเหมือนกัน ไปเปิดกล่องนี้ก่อนนะ ประตูนี้เดี๋ยวค่อยเปิด ฮึบ โอเค เอาเปิดทันทีเลยตามคำขอ โอ้ย ค้อนโคตรแรงเลยสุดยอดแป๊บเดียวไอ้แวมไพร์บ้านี่ก็ร่วงแล้ว เฮ้ยมันบินอะมันบิน เดี๋ยวระวังตัวนี้ ชึบ นั่นแหละทุบหัวมัน ระวังหลัง เจอปืนไหมมันแพ้ปืนนี่หว่าพวกนี้ทำไมริวไม่ใช้ปืนวะนะ ไม่มัวใช้ดาบทำไมนี่ ดูเธอเป็นตัวอย่างนี่ แค่ใช้ปืนก็จบละ <laughs> แล้วปืนคือแบบ ลูกก็ไม่ใหญ่มากด้วยนะ ยิงเข้าอ่ะ ในนี้มีแน่ๆยิงเลยไม่ต้องรอ สาดกระสุนรอฮะปุ๊บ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 หายหมดหายหมด <laughs> หาย <laughs> ไม่ต้องทุบละ ยิงอย่างเดียวเอาไอ้นี่มา นี่แน่ นี่หมดแล้ว รถบดถนนไม่มีอะไร ทางขวามีไปต่อซ้าย สมุนไพรชุบตัวมามีของอีกแล้ว เราจะพลาดได้ยังไงของมาแบบนี้เก็บเลย ทั้งหมาป่าทั้งแวมไพร์แม่งเลือดสีเขียวเหมือนกันเลย เอาเรื่องจัด เสียง โอ้ยติดไปเล็งอะไรนะ โอ้ โอ้โอ้ หลบ โอ้ยหลบไม่ทัน มุมกล้องมันแคบเกินมันมองรอบๆไม่เห็นเข้าใจไหม หลบ อ๋อโดนนั่นไงว่าละ ยิงใส่มันเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ ฟุบฟุบ ทำไมฝูงนี้มันสู้ยากอย่างปกติมันสู้ง่ายไม่ใช่เหรอ โอ้ ไอตัวหลอยนี่เดี๋ยวไปจัดการมันอย่างสะสมเลย โอเคหมดไป ยังหลอยอยู่ ปิดฉากมันซะ โอเคล่วงละ นึกว่ายังไม่ล่วงจะได้ซ้ำอีกรอบ ทางนี้ไปต่อ ฝั่งนั้นข้ามไปไม่ได้ใช่ไหมนะ อ๋อขึ้นลิฟต์โอเค ขึ้นลิฟต์มาละไงต่อ นั่นไงมาจริงด้วย ทุบเลยตัวใหญ่นี่สู้ง่าย อุ้ยไม่โดน มันก็ไม่โดนเหมือนกันดีแล้วที่เราพลาดทั้งคู่ ทุบโอเค ชาร์จรอละ หายสองเอ้ยไม่หายอันเดียวนี่หว่า เฮ้ย โอ้ย ทำเสียท่า ซ้ำโอเค ยังไม่หมดนะ เชื่อว่ามีอีก ทำไมมุมกล้องมันแคบยัง หมดแล้วเหรอ มาอีกดิ โอ้ยมาตอนที่เปลี่ยน มันรอเรานี่หว่า โอเค อีกตัวมีไหนอะ อ๋ออีกตัวหาย อีกตัวหายเฉย อะไรเราชาร์จอัพแบบนี้ไป มาเร็วมาได้แล้วมาได้แล้ว โอเคมาแล้วมาละตัวหนึ่ง ไปฮึบ อุ๊ยระวัง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมตอนเล่นริวเราไม่เห็นโดนท่านี้เลยวะ อุ้ยอุ้ยฟุบหลบโอ้ย หลบก่อนโอเคมันเข้าเป็นเวฟมันเข้าแบบ เข้าต่อเนื่องกันไม่ได้เข้าพร้อมกัน ก็เลยกะยาก นั่นไง จับทุ่มนั่นแหละ โอ้ยไม่โดน เฮ้ยลบโอเค อ๋อ เดี๋ยว โอ้ก็ยังหมด อ่ะยังไม่หมด โอเค ทางไหนทางนี้มาเลย โคตรโหด คือไม่ต้องพึ่งริวกับ CIA เลย CIA ชื่อว่าอะไรเนาะลืมไปละ ไม่ได้เล่นมานาน อ๋อไปต่อไปต่อโอเค ว่าแต่ CIA ชื่ออะไรอะลืม ซอนเนียซอนยา ซอนเนียซอนเนีย <laughs> ลืมไปซะละ มาแล้วเหรอ อุ้ย ซ้ำ อ๋อ ถึงกับหาย มาพร้อมละ แน่จริงก็ลงมาเลย แบบนี้สิที่ต้องการอุ้ย มันเล่นตอนจังหวะเผลอ กดผิดกดผิด อุ๊ยหลบได้เอ้า ไม่น่าหลบเลย เธอคือสกาเลตโจแฮนสันแห่งจักรวาลนี้มา Black Widow มาแล้วไป เอ้ยไม่ต้องปืนหรอก เราเชื่อว่าใช้ค้อนอย่างเดียวก็ได้ปืนมันง่ายเกินไป บินเหรอบินเหรอ บินก็ยิงอุ๊ย โดนโฉบ โอเคหมดไป เอาทางนี้ไปไม่ได้นี่หว่า อุ๊ยมีอีกตัว แหมมาให้ไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลยนะ ทุบโอเค ทุบหัวแบะหมดเลยสุดยอดมาก อ๋อมีร้านคุณลุงว่าแต่เรามาช้อปปิ้งได้อยู่ อ๋อแค่ช้อปปิ้งของ ตังค์ไม่พอ ต้องโกรธขนาดนั้นเลยเหรอลุง โอเคพร้อมละ ไป ขึ้นไปข้างบน อุ๊ย อุ๊ยมีดัก ฮุบหลบนี่ดักเหรอดักเหรอ ฮุบหลบโอเคนี่ช่องแคบแค่นี้ก็หลบได้เว้ยฮุบ หลบได้หมดแหละ หมดนะ เฮ้ยต้องโดดหลบเลยเอาไหมเอาไหม ทำให้ฉันต้องโดดหลบเสียเวลาเข้าใจไหมไป ทางไหนทางไหนทางนี้ปึ๊บ โอเคถึงละ
魔人の血を引く者よ。貴様も
เธอก็มีเลือดของปีศาจอยู่ด้วยนะ
目当ては竜の忍者か。
เธอกำลังตามหาเจ้าริวฮายาบุสะใช่ไหม
さあね。
บางทีก็อาจจะใช่
うん。
บางทีก็อาจจะไม่
わしがキャツメを追うのとは
แต่ฉันรู้สึกอะไรที่มันแปลกออกไป
幾分事情が違うと見える。
どちらにせよ、
ว่าเราไม่ได้มีจุดประสงค์เดียวกัน
あなたが竜に会うことはない。
ช่างมันเถอะ
死に損ないらしく、
แกไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าฉันต้องการอะไร
地の底深く消えなさい。
อ่ะทีนี้กลับไปได้ละ กลับไปอยู่ในนรก ฮ่าฮ่าหัวเราะอะไรหรอ
貴様のごとき半端者が
ไอ้ตุ๊กตาอ่อนแอเอ้ย
魔族の束ねしこのマルバ様を
แกคิดจริงๆหรอว่าจะเอาชนะ
倒すというのか。
ฟีนที่แข็งแกร่งได้
よかろう。
ดีมาก
身の程というものを。
ถ้างั้น แน่จริงก็โชว์มาเลยว่าเก่งแค่ไหน โหมาขนาดนี้ยังไม่เห็นอีกแล้วว่าเก่งแค่ไหน โอ้ โอ้ โอเคเอาหนามแทงไว้ อ๋อไม่ใช่หนามมันเหมือนแบบ ตวัดได้ โอ้หลบ หลบหลบหลบด่วนโอเคไม่ทันเอาไหม เว้ยหลบไม่ทัน อุ้ยหลบยากจังเลย อุ้ยหลบไม่ได้โอเค <laughs> ไม่รู้ move set หมด มันทำแต่จริงๆมันโดนเราทีอีกทีหนึ่งเลย ไอ้บ้า โอเคอย่างงี้หลบอย่างงี้ โอ้ยโดนจับทุ่ม โอ้ย โอ้ มีตัวกีกี้มาด้วย โอ้ยโดนอีกละ หลบโอเค หลบโอ้ยทุบเพลินไปหน่อยลืมหลบเลย โอ้ยหลบไม่ได้ ไอ้พวกนี้มันขยันพาตัวเลยวะ หลบโอเค อีกนิดเดียวมันก็ล่วงแล้วเนี่ย เออนั่นแหละ <laughs> เฮ้ย เขาหลุด โหดแล้วล่ะเจ้าแวมไพร์ อ้าว อ๋อถึงกับแพ้เลย แค่เขาแตกหัก เย้เลย
夜が明ける。
โอ้ยกลางคืนหมดละ
光が満ちていくわ。
ในที่สุดก็เช้าสักทีเออดี <laughs> ไอ้บ้าคนนี้ เทวีเสรีภาพร้องไห้ What the fuck โอเคโอเค คุณว่าไงก็ว่างั้น ไปต่อไปต่อ